จะฟ้องคุณนพดลเช่นเดียวกัน
อ่ะก็แหละ จะฟ้องกลับ
จะฟ้องกลับเลย แล้วก็เนี่ยถ้าเกิดหมายเมื่อไหร่ฉันก็ไปฟ้องกลับเลยค่ะ
อ๋อ
ข้อที่ 1กลัวที่ไหนคะ
ครับ
ข้อที่1นะคะ เพราะว่าอะไรคุณเป็นสสมีประชาชนสื่อมวลชนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์วิจัยได้ไม่ว่าบุคคลผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งทางการเมืองใด ๆ ที่คนเขาไม่สิ้นสงสัยนี่หลักเลย
ครับ อืม อืม
ข้อที่2หมิ่นประมาทเป็นคดีมโนสาเล่และขณะเดียวกันคุณฟ้องมาฉันฟ้องกลับอะไร
อืม
ฉันพูด3คำเธอล่อไปสักเมื่อกี้เธอล่อไปกี่ข้อนั่นน่ะฉันพูด3คำถึงนพดลเนี่ยประโยคนึงแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเธอล่อฉัน8ประโยค8 ประโยคนั้นถือว่าหมิ่นประมาทโดยการประจานและกลโฆษณา
อืม ครับ อ๋อ ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นน่ะหนักหนากว่าเลยและขณะเดียวกันฟ้องมากี่สิบล้านขอโทษนะ
ครับ
ค่ะ
คะเงินเดือนสส100,000แต่ฉันเนี่ยรายได้ต่อเดือนเนี่ยนะคะ5 ล้านบาทเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรฉันเป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องการเมืองเล็กน้อย
โอ้ อืม
ค่ะ
รายได้ต่อเดือนเนี่ยบริษัทฉัน3บริษัทรับผิดชอบกิจการขายสกินแคร์เพราะฉะนั้นแปลว่ารายได้ฉันเยอะกว่าสส
ครับ อ๋อ
ดังนั้นฉันสามารถในการที่จะทวีคูณความเสียหายที่ฉันเกิดขึ้นเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วฉันก็คูณความเสียหายว่าทำให้ฉันเนี่ยเสียชื่อเสียงขายของไม่ออก
ครับ
อ่
ไปกี่
อ๋อ
า
ปีกี่ชาติ
อ๋อ
อ่า
นี่หลักเลยข้อที่ 1ข้อที่2ส่วนข้อที่3ก็คือว่ากรณีนี้เนี่ยขอโทษนะคะ
ครับ ผม อืม
คุณพิธีกรทั้งสองท่านเนี่ยก็ทราบดีว่ากรณีหมิ่นประมาทเนี่ยแค่เป็นคดีปิดปาก
ค่ะ
อืม
มโนสาเล่
อืมอืม
และเต็มที่ที่สุดสมมติดิฉันผิดจริงสมมตินะคะดิฉันผิดจริงก็แค่ขอโทษลงไทยโพสต์3บรรทัด
อืม
แต่ดิฉันท้าทายคุณนพดลนะคะดิฉันขออนุญาตท้าทายคุณนพดลรายการนี้รายการไหนรายการใดก็ได้เปิดเวทีดีเบตเขาพระวิหารชำระล้างประวัติศาสตร์
อ๋อ นั่งคุยมุมแดงมุมน้ำเงินได้เลย
อ่าอ่า
นพดลมาพร้อมกับทนาย8คนดร.มัลลิกาคนเดียว
อ๋อ
อ่าอ่า
ผมเห็นคุณมัลลิกาโพสต์ลง X นะบอกว่าได้ข่าวว่านพดลฟ้องมาค่ะ
ฮะ
ขุดบ่อล่อปลามาติดเบ็ดแล้วถึงเวลาชำระประวัติศาสตร์
ถูกต้อง
ขุดบ่อล่อปลาคืออะไร
ขุดบ่อล่อปลาก็คือว่าเรื่องนี้นะฉันวิจารณ์ไปถึงคุณทักษิณชินวัตรฉันบอกว่าคุณทักษิณมาทีไรฉันเสียเปรียบประเทศเขมรทุกรอบ
อืม ครับ
ก็จะไม่สังเกตเหรอนพดลเป็นรัฐมนตรีสมัยใครก็เป็นรัฐมนตรีปี51สมัยใคร
อืม คุณสมัคร
อืม
สุนทรเวชแล้วคำถามคือคุณนพดลไปเซ็นอะไรไว้ให้เซ็นได้เซ็นไหมได้เซ็นไหมฉันจะถามแค่นั้นได้เซ็นหรือเปล่า
ครับ ครับ
อืมอืม
แค่นั้นถามแค่นั้นเซ็นไม่เซ็นก็ว่ามาแล้วขณะเดียวกันตอนปี51
เออ
52เนี่ยปี50เนี่ยกว่าจะถึงปีอภิสิทธิ์และกว่าจะถึงปียิ่งลักษณ์อ่ะคำถามก่อนลายเซ็นคุณนพดลในสมัยนั้นน่ะมันเป็นประโยชน์โทษผลต่อใคร
แ
อืม
ต่อใครถาม
ต่ประเด็นนี้คุณนพดลเขาแก้ต่างนะเขาบอกว่าที่พี่ติ่งไปบอกว่าตัวคุณนพดลทำให้เสียเขาพระวิหารเพราะว่าการดำเนินการของคุณนพดลตอนเป็นรัฐมนตรีถูกต้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อืม
คนละประเด็นกันคนละ
ยกฟ้อง
อืม
ประเด็นกันเขายกฟังก่อนเขายกฟ้องในประเด็นที่เกี่ยวกับพื้นที่
นะอธิบาย ให้ฟังหน่อยเออ ครับ
4.6 ตารางกิโลเมตรรอบ
อืมอืม
อันนั้นถูกต้อง
ไอ้ที่บริวารใช่ไหมบริวารปราสาท
อันนั้นถูกต้องบริวาร แต่กรณีปราสาทเสียไปเนี่ย ปราสาทเสียไปเนี่ย ไม่ต้องพูดชื่อคุณนพดลเดี๋ยวพูดมึงเดี๋ยวไปไล่เลยคือถ้าเกิดกลัวก็จะไม่พูดชื่อแต่ข้อนี้ตัวยอดปราสาทเนี่ยเธอเข้าใจคำว่าปราสาทแล้วก็พื้นที่รอบไอ้พื้นที่รอบเนี่ยฉันเข้าใจได้
อืม ครับ อืม
อืม
เข้าใจยัง
อืม
ค่ะค่ะ
พื้นที่รอบฉันเข้าใจแต่ไอ้ตัวปราสาทเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องเป็นของเขมรถ้า
ครับ
ถ้าคุณใช่ไหมหรือใครก็ตามแต่สมัยรัฐบาลสมัครสุนทรเวชไม่กลุยทางไว้การกลุยทางคืออะไรคือการเซ็นสัญญาร่วม
อืม ครับ
การเซ็นร่วมระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยในปีนั้น
ครับ
สมัครสุนทรเวชและหลังจากนั้นพอเซ็นร่วมเสร็จยังไงรัฐบาลสมัครกับรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์หลังจากนั้นเนี่ยมันมีกลไกของประเทศเขมรเนี่ยเขาก็มีการเนี่ยขึ้นยื่นเพื่อที่จะเอาเป็นมรดกโลก
เออ อืม
เข้าใจไหมถ้าสมมุติว่าไม่มีใครทำอะไรเป็นสารตั้งต้นเนี่ยเขมรมันจะไปขอมรดกโลกโดยที่ไม่มีใครคัดค้านได้อย่างไรกัน
ครับ เออ อ่ะผมไล่เรียงอย่างนี้นะไอคดีปราสาทพระวิหารเนี่ยมันตั้งแต่ 2505
เดี๋ยวก่อน
อืม
ใช่ไหม
2502 2505 อาเสียถูกต้องไหม
อืม ครับ
ตั้งแต่เสียเนี่ยตั้งแต่ปี 2505จนกระทั่งปี
อืม
2550คุณเคยเห็นเขมรขึ้นมาครอบครองทำพิธีหรือยัง
อืม
ไม่เคย
อ๋อ อ่า
เพราะทางขึ้นมาอยู่ฝั่งไทย
แปลว่าอะไรแปลว่าเขายังไม่มีการส่งมอบแปล
อืมอืม
อ๋อ
ว่าถ้าเกิดเรานั่งแล้วไม่มีใครทำอะไรสมัครไม่ต้องทำอะไรเลย
อืมอืม
ค่ะอืมอืม
ประเด็นของมัลลิกาคือเราไปแพ้ซ้ำทำไมเ
อืมอืมอืม
อืมอืม
ข้าใจยัง ก็ตั้งแต่ปี
เข้าใจฮะ
2502 กับปี 2505 สมัยไอ้ธนรัตน์สมัยอะไรก็ตามแต่จอมพลอะไรก็ตามแต่
ครับ
ตั้งแต่นั้นเขมรมันยังไม่เคยขึ้นมาได้เลย
ครับ
อืม
มันไม่เคยตัดถนนมาได้เลย
ประเด็นคุณมาลิ
มันเพิ่งจะมาตัดถนนมาได้ตอนสมัยสมัครกับสมัยสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งสองคนนี้เป็นนอมินีใครนอมินีใคร
โอเค อ่า